ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานหกตะกอค่ะเอ่อยกดอกเป็นงานสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมเป็นผืนแรกค่ะ ผืนนี้ผืนแรกค่ะพี่ๆค่ะ งานหกตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะ ลายค่ะพี่ๆอ้วนให้ชมใกล้ๆค่ะ เป็นลายนาคเกี้ยวโบราณค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะมาต่อเป็นผืนที่สองค่ะ ผืนนี้จะเป็นลายโฮลค่ะพี่ๆค่ะลายโฮล ยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ สนใจกดสองแจ้งรับให้อ้วนค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นสไลด์เชิงค่ะ สีออกเป็นสีเปลือกไม้ค่ะ เชิงด้านล่างเป็นเชิงนาคน้อยกับช้างค่ะ พี่ๆค่ะยกดอกลายลูกแก้วเป็นผืนที่สามค่ะ สนใจกดสามให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาต่อเป็นผืนที่สี่ค่ะ ผืนนี้ย้อมจากครามค่ะ ตรงเชิงด้านบนก็จะเป็นคล้ายๆลายร่างเหค่ะ ลงมาก็จะเป็นนกยูงค่ะ พี่ๆค่ะสวยงามมาก เป็นเชิงต้นสนหัวใจค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วที่สำคัญค่ะผืนนี้ทอสดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยค่ะ สนใจกดสี่ให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อเป็นผืนที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้ค่ะ เชิงบนจะเป็นออกสีม่วงค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าตรงกลางนะคะ จะเป็นสีเหลืองทองลายระยะกษัตริย์ค่ะ เชิงด้านล่างต้นสนหัวใจค่ะ ทอสอดเก็บริมแบบโบราณด้วยค่ะ ผืนนี้ยกดอกเป็ดตะกอเม็ดมะยมค่ะ พี่ๆสนใจกดห้าให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่หกค่ะ ผืนนี้เป็นลายจี้เพชรค่ะพี่ๆค่ะเป็นลายจี้เพชรเชิงด้านล่างจะเป็นเชิงหัวใจต้นสนค่ะ ยกดอกหกตะกอลายลูกแก้วค่ะทอสอดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ สนใจค่ะพี่ๆค่ะกดหกแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆผืนสุดท้ายค่ะ ผืนที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ ลายนาคน้อยล้อมเพชรค่ะพี่ๆค่ะหกตะกอยกดอกเม็ดเอ่อขออภัยค่ะหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ สนใจนะคะกดเจ็ดแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะสำหรับพี่ท่านใดนะคะเอ่อไม่สะดวกโอนนะคะ ทางอ้วนมีบริการเก็บปลายทางให้พี่ๆด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้พี่ๆนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดในผ้างามๆของอ้วนในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ